Black and eyes make my way into your mind. Just to know what you knew.
ตัดไปครับตามมาด้วยโบเคนฮาร์ดครับและ ultimate มาและยิงตรงนี้โคตรสวยฮะ
โดดลงมาเจอ อู้ ยังรู้
รู้สิครับ
จากทางไหนฮะ
ถูกต้องครับผมและทูแฟร์ครับมาเจอกันเก็บไปอีก
โอ้แล้ว
2 คนด้วยกันครับเป็นลาบารอนแล้วก็
อุ้ย
PR ครับผมเก็บตัวเด็ดๆไปแล้วฮะโอ้โห
แล้ว
มานี่
เอายิงกัน
PR ครับผมจะใครนิ่งกว่าคนนั้นก็ชนะครับยืนนิ่งๆ reload แบบยืนนิ่งๆเลยฮะ PR
เอา reload reload โอ้ อะไรกันครับเนี่ย ไหน
และยืนรับลายกัน 2 จุดครับผม
อุ้ยหัวแตก โอ้โหเป็น double kill แบบนิ่มๆเลยฮะ
ในส่วนของทูแฟร์ออกไปก่อนนะ
ออกเข้าไป
แล้ววิ่งเข้ามาใน site ตรงนี้เจอกับคนที่วิ่งทะลุเข้ามาเช่นกันครับแต่ว่าโอลิแฟนคิงครับผมเก็บ
โอ้อยากซอง โอ้ double kill
kill โบเคนฮาร์ดไปได้ ตามมาด้วยวาเลเซียครับผมที่เก็บมาตรงนี้ไป
เอามา
และเหลือเพียงแค่2ต่อ3เท่านั้นครับ และกำลังแก้สไปอยู่หรือเปล่าลาบรอสและเปิด ultimate มาครับ
เมต
ไม่สามารถ ยิงโดนหรือเปล่าและยิงไป
ยาปลดชนวน
2 นัด ตรงนี้ยังปวดชนวนอยู่และ
ยากูสไป โอ้แล้วปลด
กลายเป็นว่าแก้สไปสำเร็จครับผมกลายเป็นชนะของ D General X Gaming ครับผม GG
Take me in smoke, breathe me in and let me go.